ท่านไม่ทราบเลยนะคะมายูดีทาวแล้วไม่ทราบว่ามี
สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะที่ยู ดี Town บริเวณ
ไอ ซี ซีแกรนด์เซลดิฉันอยากจะ ร้องไห้นะคะฉะนั้นดิฉันขออนุญาตใช้เสียงนะคะกระหน่ำนิดนึงนะคะต้องขออภัย
Wall Street ของ ยู ดี Bazaar แถว แถวแถวกับ เค เอฟซีใหม่ตรงข้ามวัดสัน
หลายท่านถึงขนาดไปหัวเลยทีเดียว คุณพี่คะอ่ะ
ทำใหม่ด้วย
ย้ำเลยนะคะย้ำเลยนะคะคุณภาพดีนะคะมีแน่นอนค่ะ
อย่าลืมมานะคะขายไม่แพงค่ะ
ดีดีดีก็หาที่ไหนไม่ได้เหมือนเธอดีดีดีได้เจอเจ้าชายนะเออ ลาลาลาอย่างนี้ไม่รักก็เวอร์แน่นอน หาคนดีๆก็หามาเป็นปีได้เริ่มเจอพอดีเธอนะเธอนะ ชอบมาดูแลก็ชอบคอยเอาใจอย่างนี้ตรงสไตล์เอาละเอาละ ก็มันไม่เหงา มีเธอเข้ามาแค่เจอรักแท้มันเลยอ่อนไหวเป็นเจ้าหญิงในอ้อมแขนเจ้าชายดีตรงนี้ก็มีแฟนน่ารักอะก็มีแฟนน่ารักคนนี้นี่ละนี่ละที่เขาไม่ยึดหัวใจอยากเป็นแฟนคนนี้ไม่อยากเป็นแฟนคนไหนคนนี้นี่ไงนี่ไงคนที่มาทำให้ใจละลาย ดีดีดีก็เจอผู้ชายแสนดี ดีดีดี